สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GoodLand and House นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าโครงการ The River Heaven Charoenkrung ซึ่งเป็นคอนโดหรูติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ วันนี้เราพามาดูห้องเช่าในงบประมาณเดือนละ 15,000 บาท 1 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องน้ำและ 1 ห้องครัว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาห้องเป็นแบบไหน ค่ะท่านผู้ชม ก่อนเราจะขึ้นไปชมห้องข้างบน เราแวะมาดูสวนหย่อมริมแม่น้ำนะคะ สุดจะร่มรื่น พร้อมกับสนามบาสเกตบอล และก็สนามเทนนิส สนามเด็กเล่น ที่นี่เนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบครันมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่กลางแจ้งไม่ก็ยังมี ยามรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมกล้องวงจรปิด สิ่งอำนวยความสะดวกพวกนี้เนี่ย หาไม่ได้ง่าย ๆนะคะ ในคอนโดที่อยู่ริมแม่น้ำแบบนี้ ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาภายในห้องแล้วนะคะ ห้องนี้อยู่ชั้น 8 อาคาร B นะคะ ก็ภายในห้องนี้ก็โปร่งโล่งนะคะ ถูกจัดออกแบบให้เป็นสัดส่วน แล้วก็จะบอกว่าห้องนี้พิเศษมากคือตัวเจ้าของห้องเนี่ยออกแบบ ห้องเอง แล้วก็ปรับให้เป็นเหมือนห้องลอฟต์หน่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าเพดานหรือเป็นตัว เคาน์เตอร์ชั้นวางทีวี แล้วก็วางของกระจุกกระจิก อันนี้ทำด้วยไม้โอ๊ตนะคะ แล้วก็ยังมีมุมสำหรับนั่งเล่นมีโซฟา มีโต๊ะวางของค่ะ แล้วก็มีทีวีให้หนึ่งเครื่อง ส่วนตรงเคาน์เตอร์นี้ก็จะเป็นมุมส่วนทำอาหารนะคะ จะมีเตาไฟฟ้าสองหัวให้ มี เตาไมโครเวฟ มี เครื่องซักผ้าค่ะ แล้วก็มีตู้เย็น ตัวตู้เก็บของก็ built-in ทั้งหมดนะคะ ด้วย เป็นไม้เนื้อดีเลยค่ะ ส่วนมุมตรงนี้ก็จะเป็นมุมหน้าห้องน้ำก็จะมีฟังก์ชันตู้สำหรับ เก็บของวางของกระจุกกระจิกนิดหน่อยนะคะ แต่งมุมบ้าน ก็จริงๆแล้วจะบอกว่า loft กึ่งมินิมอลนะคะ ห้องน้ำก็ถูกออกแบบมาน่ารักมาก ค่ะ เป็นสัดส่วนพื้นที่เปียกแห้ง อันนี้เจ้าของห้องทำใหม่หมดเลยนะคะรื้อพื้นจากเดิมเนี่ยมาปูกระเบื้องใหม่ทำใหม่ ค่ะ ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ห้องนี้เป็นห้องนอนนะคะ ก็ภายในห้องนอนก็โล่งโปร่ง แล้วก็สบายตามากเพราะว่าถูกออกแบบพื้นก็เป็นพื้นไม้ปาเก้แต่ทาสีให้เป็นสีสว่างนะคะ ตัวตู้เองเนี่ยเป็นตู้ built-in ค่ะ ก็ถูกออกแบบ เป็นพิเศษ สำหรับการใช้งาน เพราะฉะนั้นเนี่ยห้องมันก็จะดูกึ่งมินิมอลสว่างแล้วก็ดูอบอุ่นด้วย ส่วนตรง มุมนี้เป็นมุมไฮไลท์เลยค่ะ เพราะว่า เรานอนตื่นมาเราก็เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็โครงการนี้ให้สนามหญ้ากับสวนหย่อมใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเช้าๆมาเนี่ยเรามองไปก็ยังได้เห็นสีเขียวจากต้นไม้ และใกล้กันนี่คือ Asiatique นะคะ อยู่ห่างจากนี้เดินแค่ 10 นาทีก็ถึงค่ะ ค่ะ ส่วนนี้เป็นระเบียงนะคะ ขนาดใหญ่เลย ใช้งานได้จริง ก็ตัวพื้นที่ระเบียงถูกออกแบบนะคะ มีโซนที่เป็นระแนงบังสายตาเครื่องคอมเพรสเซอร์แอร์ แล้วก็ยังมีตู้เก็บของอยู่ทางด้านนี้อีกต่างหากค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีตัวตะแกรงไว้สำหรับกันไม่ให้นกบินเข้ามาขี้ตรงระเบียงเราก็ไม่เลอะเทอะ ก็คอนโดห้องนี้เนี่ยนับได้ว่าสะดวกสบายมีทุกสิ่งทุกอย่างครบครันพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ก็ใครที่สนใจกำลังมองหาคอนโดดีๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในงบประมาณ 15,000 บาทต่อเดือน แล้วก็ต้องการเดินทางใกล้เข้าเมืองก็ใกล้ สามารถติดต่อมาชมสถานที่จริง หรือนัดหมายกันมาได้ก่อนล่วงหน้าที่เบอร์ 0644161922 หรือที่เว็บไซต์ GoodLand and House หรือตามไลน์ด้านล่างนี้นะคะ